วิ่งที่ไหนครับ
นั่งเหมือนตากบเลยครับผม
เมียนครับ นี่ตะไคร่ไงเด้นี่
แม่นครับ จุ่มอยู่ครับผม
เห็นระโงกเหลืองแต่ ระโงกขาวครับผม
เป็นเม็ดหน่อยครับผม
เมียนเห็นไข่กำลังออกเนาะโอ้ยส่วน
แม่นครับ สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมพอๆกับสาวในป้ายแล้วครับผมมื้อนี้
มื้อนี้พาเปลี่ยนหมายเปลี่ยนหมุดเปลี่ยนพิกัดใหม่ครับผม
เมียนครับผม
มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดระโงกครับผม
เมียนครับผม
ครับ
นี่ยินข่าวว่าทางพี่ออกหลายๆครับพี่น้อง
แม่นครับผม
แต่ก็อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่คือเก่าครับผม
ครับ
ไปครับผมพิกัดใหม่นี่บ่ฮู้ว่าสิมาหน่อยมาหลายไปได้ครับผมมื้อนี้ไปครับ
ไป เราไปหมวดไปสวบสองบ่าวครับผมมื้อนี้
สีคือสีครับแดด ปลาเป็นปลาหินเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
มันก็แดดก็แห้งน้ำกัน เรื่องอย่างนี้
เบิ่งดอกเห็ดครับผม
ห่างๆครับ หมองละดอกสองดอก
ใส่ดอกนึงบ่
พี่ดอกนึงอยู่พี่ดอกนึงอยู่พุ่น แต่ก็ถ้าอยู่คนยังมีให้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับ
พี่เนาะ ทางพี่อีก ระโงกขาวครับผม
กำลังทางขึ้นใหม่ครับผม
เมียนครับผม
ขาว
เหลือง พี่บ้า
นี่กำลังขึ้นใหม่
เมียนอุ้ย
บ่ได้
บ่ได้ครับ เหลืองครับผม
เหลืองครับผม
นี่ครับดินจนแตกครับผม
เห็ดไข่ขาวครับ นี่เป็นระโงกเนาะ
นี่ครับ ระโงกขาวระโงกเหลืองครับผม จุ่มใหญ่อยู่ครับจุ่มนี่ อุ้ยที่ไหนครับ
นั่งเหมือนตากบเลยครับผม
เมียนครับ นี่ตะไคร่ใหญ่เด้นี่
แม่นครับ
มองนี่บานนะครับ ทางพุ่นก็มีบ้าง
มันนั่งขึ้นเม็ดหน่อยครับผม
เมียนเห็ดไข่กำลังออกเนาะโอ้ยส่วนเพิ่นจำ
เห็นครับ
นั่งดอกกับดอกน้อยหน่อยเนาะ
เห็นครับ อีกดอกหนึงครับ
ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ เห็ดปวกตาบครับผม
ใน3ดอกครับ
นี่ ปวนดินเนาะ
นี่
ครับ นี่พี่
แต่ว่าดอกมันเยอะเป็นไหนเนาะ
นี่น้ำมูกเรื่องกับซ้ำนี่ละ เอาดอก ฝนมันตกมาใส่เนาะ
แม่นครับ
ฝนตกมาใส่เนี่ยเป็นตะออกดีอยู่ครับ เห็นแต่เหลืองเนาะทั้งนี้
แม่นครับ ข้ามมาดอกครับผม
แม่นบ่ล่ะแม่น 2-3 ดอกค่ำบ่ ดอกนึงป่ะ ดอกเหลืองสีดอกบ่ใหญ่ครับผม
เห็ดไข่ขาวครับ โอ้ แดดคักแดดแน่เนาะ
ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
แม่นครับ
ฝนก็ตกมาใส่เนี่ย
มัวแดดมันก็คักโพด
เนียนพูด แดดนี่ร้อนอีหลี นะ โอ้จนเหี่ยว
แม่จะเชื่อบ่
<laughs> เห็นอะไรก็จนเหี่ยวเนาะ
แม่นครับ ดีป่ะดอกใหญ่แฮะ
คือดอกใหญ่แต่บ้า เห็นละโงกเหลืองทั้งนี้ดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
สองดอกครับผม
โอ้ยจุ่มอยู่ครับผม
เห็นดอกโงกเหลืองแต่ ดอกว่าใหญ่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ ใครเป็นซ้ำนี่เด้อครับนี่ นี่ตึกแต่นี่แม่นนี่นี่
แม่น
นั่น
แม่น
นี่นะ <laughs> นึกว่าเห็ดตะไคร่ครับนี่มั้งเนี่ย โอ้เอ็นดูหน่อเห็ดเนี่ย เฮ้ย มันมีแต่หินเนาะดอกนึง ดอกนึงครับออกข้างกันเนาะ ขึ้นมาได้จนแตกครับ
บ่ครับ โดนสิพอทีนึงครับผมอู้ดอกงามเลย
นี่ครับ โอ้ขาวนี่โดนพ่อครับผม เห็นงูขาวไง
ง่ายแห้ง
<laughs> ไหนทางอย่างมากกว่านี้
ครับผม มาพักโฆษณาก่อนจะเข้าครับผม
ครับผม
มาเมื่อนี้สองบ่าวมีเห็ดระโงกเขานำเสนอพี่น้องเด้อครับผม
แมนครับผม
มีจำนวนจำกัดเนาะ
แมนครับเพราะว่าเห็นงูหางยางแห้งครับผม
ครับผม แม่นมื้อนี้ทั้ง ขาวทั้งเหลืองครับผมส่วนมากสิเป็นเหลืองหลายกว่าเนาะ
เหลือง แมนครับผม แมนครับ
ผู้ใดมาเห็ดระโงกติดต่อสองบ่าวมาได้ครับผม
ครับผม
088บ่แม่น
<laughs> 095
0955126254ครับผม
ครับผม 0955126254ครับผม
เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับผม
แมนครับผม
ติดต่อมาเด้อครับเห็ดระโงกงามๆครับผม
แมนครับ
ครับ ไป พูดบ่าวผมพอไว้อีก
สักดอก
2-3 ดอกสิ
โอ้เหลืองนะ
แม่นอันนี้
คือดอกใหญ่เถอะเบ้า
แดดนี่สุดยอดแห้งครับผม นี่
เดี๋ยวนี้แห้งแห้ง
แม่น
โอ้พุ่น
เห็นดิ หลายสีแห้งครับผม ฟาดได้เสียงใบใหม่ด้วยครับผม
นี่สีเหลืองอ่อนๆครับนี่
ติดต่อสองมาเมื่อไหร่ครับผม
นั่นดิ นี่ถ้าเขาจะเอากิ่งเอานี่
แม่
เบ้าดอกไงเลยนี่
เชื่อเห็ดเท่ากับมีเนาะ
แมนครับผม
ครับผมยัดใส่ขวดครับผม
มีทั้งบานทั้งจูบเนาะ
นี่ครับ
สองดอก
กำลังบานใหม่ๆครับผม
กำลังงาๆเลยเหรอครับ ดีมากคุณพี่
หันเด้ดอกหนึง
ไหนเห็นดอกเดียวนะ
หันนั่นข้างหลังเจ้า
ไปได้ สอง โอ้ยอันนี้แดดอันนี้มันเหี่ยวเอาถึงก็มีเนาะ ดอกใหญ่นะครับผลดอกหนึ่งบ้าง งอกเขาพี่ เป็นยังพ่อได้เก็บได้เล่มอยู่เนาะ
แม่นครับ เพราะว่าดอกน้อยก็ร่วมๆกันก็งามครับ
ครับ เห็นมองแล้วดอกแล้วท่าน เห็นมองแล้วดอกจะเห็นเรื่อยๆครับ ดอกนี้เนาะ เก็บครับ สีเปลี่ยนเลยเนาะ
สองดอก
ดอกเนาะ
งามอยู่
งามอยู่แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ
แดดคักแดดแน่ครับพี่น้อง มาซุ่มปลาใหม่ครับผม ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ครับผม แห้งเบิดแล้วครับผม มื้อนี้สองว่าก็หมานอยู่ครับ เดี๋ยวพายางกลับบ้านหุ่นบ่าวต้นอยู่ข้างหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สองบ่าวนำเด้อครับผมนี่ เห็นแล้วก็ได้หลายเติบอยู่ครับ มาซุ่มปลาใหม่ครับผมทางลำพูน นี่ลักษณะปลาครับผม เอื่อยกับย่างทางครับผมแต่จะพาไปปิดคลิปครับเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วครับผม มื้อนี้สองบ่าวก็มาไกลเติบครับ พากันย่างนำทาง ไปหารถใหญ่ครับผมมื้อนี้เอารถเครื่องกับรถใหญ่ขึ้นรถไถรถกระบะมาครับหมานบ่เอ้ยหมานบ่ โอ้สุดยอดบรรยากาศครับผม แดดเด้ครับผม ขอโทษนะเห็นไหมพี่น้องเมืองหยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเฝ้ายาง ฟังแต่เสียง หินแห่ครับผมกึบกับกึบกับอยู่ นี่เอื้อยกับหมานอยู่ครับผม
ได้แต่ดอกเนาะ
อู้แห้งหลายครับผม
แม่นครับ
เฮ็ดอยากออกก็บ่ได้ออกครับ
แม่นเนี่ย แห้งแห้งครับผม <laughs> ดอกเห็ดครับผม
พี่ว่าถ้าพี่
รังเห็ดแตกหมดแล้วครับ มันมีน้ำครับผม เห็ดเริ่มแห้งแล้ว
แห้งคักแห้งแน่ครับผม พื้นดินแห้งเบิดครับ แดดคัก
แดดกับโพดโพเนาะ
แม่น
โอ้ยแดดแห้งครับ นี่ครับ เห็ด บัวไหลน้ำครับผม
แม่นครับ
ดอกน้อยๆครับ
ครับ ย่างไปน้ำสองมาครับผม
ดินแห้งเบิดครับ เห็ดก็อยากออกเนาะฝนก็บ่ตกครับ
แม่นครับ ฝนบ่ตกมา 2-3 มื้อแล้วครับ
นี่ชมพู่เนี่ยก็โอ้แห้งเร็วครับ เอาไปเด็ดมือเดียวนี่ เหยียบย่ำใบไม้เนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วครับ
คุณบ้าย่างไปทางนี้ ย่างหาไปน้ำสองบาครับผม มื้อนี้พาเปลี่ยนหมายแล้วก็ มาทางไกลครับ
ไม่งั้น นี่ครับ คุณดูดอกนึง มันจะพอเนาะ
แม่นครับ
พ่อมองละ2 ดอก 3 ดอกอยู่ครับ กระตาก่อนโอ้โห กระตากับพ่อกระตาครับ
ยอดได้ยอดหมานครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโซนไม้ป่าไม้ครับผม
เบิ่งดอกเห็ดนะครับ
ครับท่านี้ฝนมาตกครับผมก็เลยได้ประมาณนี้ครับ
แมนดอกเห็ดครับ
เห็ดก็อยากออกเนาะ
แมนเห็ดระโงกเหลืองกับดอกน้อยๆครับผมบ่เต็มจักเทีย
ครับผม ครับ ครับ ถ้าออกก็สิหลายครับเนาะ
แมนเพราะว่าเป็นปลาแบบเป็นแปลนครับผมหาง่ายครับทางนี้
ครับผม ครับ ดินก็เริ่มแห้งเบิดแล้วครับผม
แมน
นี่บรรยากาศครับผมอู้
ฝนบ่ตก
แดดคักแดดแน่เนาะพี่น้องเพิ่นมากับบ่ได้คือกันแต่ว่าสองเบาหมานเป็นพิเศษครับผม
แมนครับผม
ครับ
<laughs> ไอ้หมอใหญ่นึงครับผม
ครับอ่ะมื้อนี้ค่อยมาลุ้นเบิ่งว่าสองบาวสิหมานส่ำใดครับพาไปหมายใดพิกัดใดเนาะ
แกง แมนครับผม ครับผม
ครับ อ่ะมื้อนี้ก็ขอฝากความมันไว้เพียงส่ำนี้ครับ
ครับผมนี่แหละครับเห็ดสองบาว
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับผม
บรรยากาศร้อนครับผมเอาแห้ง ฝนก็บ่ตกครับ